สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ คือวันนี้ผมจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังว่าผมได้ทำการอัดคลิปนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ในการเขาดาวนะครับ ในการเล่น จี ที เอ ออนไลน์ข้ามปีนะ ซึ่งผมกดผิดนะครับ ไปกดตรงอื่นนะ ซึ่งผมก็เออโอเค ไม่เป็นไรวะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็แบบ ตอนนี้มันก็ประมาณเที่ยงคืนสิบสองนาทีเนาะ ผมก็เออแม่งไม่ทันแล้วเว้ย เขาดาวไม่เป็นไรนะครับ ถือถือว่าเราพลาดไปเดี๋ยวก็ผมก็จะมาเล่น Red Dead ข้ามปีสักนิดสักหน่อยนะครับผม <laughs> ให้กันแล้วกันถึงเมื่อกี้มันจะข้ามปีไปแล้วก็เถอะ แล้วผมก็ถือว่าอัดเป็นสวัสดีปีใหม่แล้วกันนะครับ ถือเป็นคลิปสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ในการเล่น Red Dead Redemption ทู นะครับ จริงๆตอนแรกว่าจะเล่น จี ที เอ ออนไลน์แต่ก็ไม่ทันเหมือนปีที่แล้วนะ ปีแล้วนี่ตื่นไม่ทันนะ ปีนี้คือผมแบบ มันกดผิดไปนิดเดียวเองเนาะ แล้วมันก็ไม่ได้บันทึกให้นะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะครับผม แต่ก็ก็จะพยายามทำคลิปออกมานะครับ ให้มันให้มันได้กับช่วงเทศกาลตรงนี้เนาะ ก็คือผมยอมรับตรงๆเลยคือผมเมา เออผมเมาใช่ไหม พอดีผมกดผิดแล้วผมไม่ได้สังเกตดูแล้วพออัดแบบ คือผมพูดไปจนจบแล้วนะ คือแบบมาดูอีกทีคือแบบเออ กูลืม กูกดผิดอัน <laughs> ทำนองนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเล่นเลสกันสักหน่อยดีกว่าเนาะ ถึงตอนนี้มันจะปีใหม่แล้วก็เถอะนะครับ โอเคโอเคครับ ตอนนี้กำลังเข้านะครับ เสียใจอยู่นะที่แบบเออเราอัดคลิปแล้วมันมันไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะเรเดสนี่นะครับ ลง YouTube เฮ้ย ชีวิตเนาะ มัน มันเมาไปนิดนึง ผมนั่งนั่งกินตั้งแต่ประมาณช่วง เอ่อ สองทุ่มกว่าๆไม่ก็หนึ่งทุ่มกว่าๆยันนั่นน่ะ ก็เลยแบบเผลอกดผิด เออ มึน ยอมรับตรงๆเลย คือมึนนะครับ มา loading มาเลยครับผม Red Dead Redemption ทู ครับ เล่นออนไลน์กันสักหน่อยเนาะ อ่า World Object Manager Firework Mode เออก็ไม่เป็นไรดีครับ Red Dead สวัสดีปีใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม Red Dead Redemption ทู นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ สวยกว่า จี ที เอ อยู่กับจอห์นมาสตันนะครับ ถ้ามีใครอยากให้สอนมันก็บอกมาได้นะครับสำหรับ สวัสดีปีใหม่สองพันยี่สิบสี่ขอให้แข็งแรงนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกัน เจอกันปีสองพันยี่สิบสี่